ก็ฝนตกเหรอ จริงปะเนี่ย เช้าวันใหม่
เช้าวันสุดท้ายใน
เช้าวันใหม่ ปิ๊งปิ๊ง
Yes, good morning. เช้าวันสุดท้ายที่อินเดียค่ะ วันนี้เรามีแผนไป สิทธิวินายกะของมุมไบค่ะ แล้วก็
เพราะว่าอะไรต้องไปในวันกลับ
เขาบอกว่าต้องเป็นการไปลาไปกราบลาว่าเราจะเดินทางกลับแล้วนะ ไปค่ะ
ตอนนี้เราเดินเล่นอยู่เฉยๆแถวโรงแรม เรายังเดินไม่หมด ไปกันค่ะ นี่ร้านเขาไม่เปิด
ร้านค้าก็ยังไม่เปิดเลย
พี่มาโน่บอกว่าเขาเริ่มทำงานกัน สิบเอ็ดโมง เที่ยง ที่นี่
ร้านอาหารดีๆนะร้านอาหารดีๆ
ที่เราจะไปที่ประตูอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบคนน้อยๆ เข้ามาใหม่วันนี้คนน้อย น่าจะถ่ายรูปสวย มาถ่ายใหม่อีกรอบ สิบโมงตอนสิบโมง นอนนอนนอน
Fifty rupees Indian money.
โอเคถ่ายรูปกัน ตรงนู้น
นี่ไงเอาไปเนี่ยเต็มเต็มเลยอ่ะ
สวย จะมายืนตรงนี้ก่อน คน ประมาณนี้
ตรงนั้นแหละ
ต้องไปยืนบังสองคนนี้ พอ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 
วันนี้รู้สึกว่ามาถ่ายแล้ว สบายใจค่ะ คนน้อย
เอ้า เมื่อกี้ไม่มีแนวตั้งเหรอ
มี ถ่ายรูปใหม่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ค้างค้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำท่าทำทางไปก่อน โยกไปโยกมา เอาเดินเข้าไปหา
กินมื้อเที่ยงวันสุดท้ายที่เมืองไทย
ที่นั่ง
อันเนี้ย กุ้งกระเป๋าที่อาหารจีน อันนี้คืออะไร
This is
What What is it?
This is chicken.
Chicken.
Chicken teriyaki.
อ๋อ chicken
ติยากิ
ที่เราเคยกินแล้ว
เอ่อหอมแดงเป็นแบบนี้แล้ว อันนี้แช่อะไรอะน้ำจิ้ม แช่อะไรเครื่องเทศ แต่ว่าอร่อย คนไทยชอบกินมันสองอันนี้มันหางสี่มาได้ตอนแรกมันบอกว่าหางสองกระเจี๊ยบ
เราแหละ
เอากระเจี๊ยบใส่แล้วก็จิ้ม
ไม่ครับ
เขาจะต้องตักทุกอย่างไว้ในจานก่อนแล้วค่อยกิน
กายกินเป็นกุ้งแต่ว่าปลานิลไม่กิน
วันนี้ไม่เปลี่ยน
กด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 
ปลานิลเดิมไอซ์เดี๋ยวนี้เป๊ปซี่ไอซ์खोल दीजिए ना नहीं।
क्या हुआ?
हम लोग खाने पीने में अच्छा है कि और जो पहले ग्रुप जो था का वो अच्छा था? कौन अच्छा है? อันนี้แหละดีที่สุดแล้ว
อวยหรือเปล่า พูดเอาใจ
वो मुंह देख के बोल रहे थे।
พูดเอาใจหรือเปล่า
नहीं नहीं, उन लोग के साथ कहाँ जाता था मैं?
มันบอกพูดจริงพูดจริง
उन लोग के साथ मैं जाता ही नहीं था।
เมื่อกี้ถามอาวินว่ากุ๊บกุ๊บนี้เป็นยังไง อาวินบอกว่า
แปลก
<laughs> ไม่กุ๊บบอกสบายสบายแล้วก็ดูสนิทกันง่าย
You next time अगले साल।
नेक्स्ट टाइम एक साल बाद वही जानते हैं।
और next time तीन।
Maybe soon.
นี่คือที่ไหนคืออะไรแล้วเราต้องอธิบายไหม
ไม่ต้องอธิบายอ่ะ
ฮะ
ไม่ต้องอธิบายอ่ะ เดี๋ยวไปใส่ซุปเปอร์เอา ไป อันนี้คือหออะไรคะ
อันนี้คือสถานีรถไฟ ตึกนี้สร้างตรงกระเหมือนสมัยที่อังกฤษยึดอำนาจกับอินเดีย
อ๋อ
ตึกนี้ตึกเก่าประมาณ ร้อยยี่สิบห้า ปี ร้อยสามสิบ ปีแล้วครับ ตึกนี้เก่าแก่มาก และตอนนี้ก็มาใช้ปัจจุบันสถานีรถไฟของเมืองบอมเบย์ที่ยิ่งใหญ่มาก สามารถวันหนึ่งเดินทางได้ หกถึงเจ็ดแสนคน
ไปข้างล่าง อันนี้เดินไปไหนคะพี่
เดินไปใต้ดินครับ ข้ามถนนไปสถานีรถไฟ
อ๋อ ได้กระเป๋า
ไปลึกๆนะเพราะว่าเราไม่มีตั๋ว
อ๋อ
รถไฟมันต้องจับเลย
สถานีรถไฟมุมไบค่ะสวยมากอ่ะสวยมาก
บ๊ายบาย
รออาวินอยู่ค่ะ อาวินบอกว่าไปวัดใช้เวลาแป๊บเดียวแต่อยู่เนี่ยใช้เวลานานเกิน ฮัลโหลมุมไบฮัลโหลมุมไบตาตาตา
เห็นไหมทหารเดิน เห็นไหม
โอ้ย วัด ระวังรถข้างหลัง บัมบาเดวี ที่มาเราบอกว่าเป็นเหมือนเทพีที่เขา
คิดว่าจะเล็บ
คุ้มครอง ปกปักรักษาที่นี่
ซ้ายข้างหน้าเดิน ซ้ายแล้วก็ลง
ขายเหมือนกันเลยน่าจะเป็นของที่แบบ เอาไปบูชาเขาแน่เลย เข้าวัดแล้วถ่ายไม่ได้เหมือนเดิมค่ะแล้วเจอกัน
ระวังนะ
ไหว้เสร็จแล้วค่ะ ไปต่อได้ เดี๋ยวเราไปอะไรนะ สิทธิวินายกะ
สิทธิวินายกะ
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศค่ะ
สิทธิวินายกะคณาปตี
สิทธิวินายกะคณาปตี
อย่าทิ้งเราสิ มา
The driver เรามาแล้ว The driver The driver
เออไดเวอร์
The driver
ผู้ใจปวดโอ้ย my dinner
Hello hello
my dinner
โอ้ยฮัลโหล ถึงแล้วค่ะอะไรนะ
สิทธิวินัย
สิทธิวินายกะเจอกันค่ะข้างในไม่ให้ถ่ายเหมือนเดิม
เอาออกมาข้างนอก
อันนี้ของวัดแจกฟรี ขอบคุณค่ะ ได้ของฟรีมาวัดแจกให้ อันนี้คืออะไรนะ เราเราโคมเสร็จแล้ว
วัดสิทธิวินายกะค่ะ
สิบ
อืมหนึ่งสองสาม เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เชิดหน้าเกินไป
เรา
อะไร เฮ้ หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอาเอง
เอาเวน
โอ้ย
เอ้ย นี่แอคซะด้วยแอคซะด้วย
มามา
แอคของ
อาวิน the driver
อาวินกูไดเวอร์
ทำที่รถเลย
Hello อาวิน Hello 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 again Hello อาวิน
For you
वह बगल काला हम वह बगल वेट कर रहे थे।
For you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 ,
อันนี้คือ
for me.
นี่ด้วย
มาทริปอินเดียครั้งนี้
มา จบแปด
อันนี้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 ต้องหยิบให้ใช่ป่ะ
อ่าอ่าพี่พี่มาโนดทันไหมนี่
นี่ไม่ใช่ไม่ได้ถามก็หยิบ
ของวัดอ่ะ
โอ้
ส่ง
เนี่ยแล้วก็ให้อาวินอาวินกลับ
เราต้องหยิบหยิบให้หยิบนะ
เราต้องหยิบให้เขาเหรอตามธรรมเนียมอ่ะใช่ป่ะ
ไม่
อ๋ออ่ะ
लाही तो मिठाई है,
ว่า
सिद्धि विनायक का है, काजू का है।
เอ้ยเขาต้องนี่ก่อนเขาก็
เออ ใช่ใช่ใช่มันเป็นของมงคล
ต้องตั้งนี่ก่อนของมงคลใช่ไหมเขาเป็นของมงคล
กินที่พี่ไม่หวานนะกินสิ
อันนี้ไม่หวานเหรอ
ไม่หวานใช่ไหม
ไม่หวาน
เรากินก็ได้เดี๋ยวก็คือทำมาจากโยเกิร์ตเหมือนกันขนมอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
นมทั้งนั้นแหละ
เมื่อกี้อาวินทำไงนะ
ขนม
เมื่อกี้อย่างนี้ทำไงอย่างนี้ก่อน
ถ้าต้องไปแตะ ใช่
ผมเอาสัวฟรีไง
อืม
ผมเอาสัวฟรี
ถั่ว
ขนมแบบถั่วไอ้นั่นอ่ะ
ถั่วฟรีอ๋อเมื่อกี้โซเมื่อกี้
อืมเม็ดมะม่วง ใส่นมกับเม็ดมะม่วง เม็ดมะม่วงแห้งอ่ะ
แล้วไอ้ไอ้
เอออันนี้นึงเอาเป็นเป็นสิริมงคลก่อน
ไอ้ ขาวๆเนี่ย
อืม
กินกินฟอยล์ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับกินได้
เมื่อกี้เอา ทั้งลูกเลย
อันนั้นน่ะข้างบนเป็นเงินเงินแท้
เอ้ยยังไม่ได้ล้างมือ
เรากินได้เลย
กินไปแล้ว
อ๋ออ๋อนี่เป็นเงินเงิน
เงินเงินใบเงินอ่ะ
อ๋อคล้าย
อันนี้
คล้ายๆทองเปลวบ้านเรา
อาวินทำแบบนี้ก่อนอย่างนี้แต่อย่างนี้แล้วก็กิน
แล้วก็กินอ่าแล้ว
ทู
जैसे बोल रहे
ไปกัน
<laughs>
ครบทริปอินเดียแล้วค่ะ
อืมอันนี้ถั่ว
ไปติดทีวีเอ้ยอัตตวินายกาทั้งแปดมาครบที่แล้ว แล้วก็
Washroom mister Arvind washroom
ที่สุดท้ายคือ พระพิฆเนศสิทธิวินายกาเป็นการกลับลาแล้วเราจะกลับมาอีกครั้งถ้าพรสำเร็จผลค่ะ
Arvind Arvind มองหน้าเลยนะ เราบอกมิสเตอร์อาร์วินเอา washroom มันมองหน้าเลย
สำเร็จแล้ว เคยขอเขาไว้เมื่อสิบปีที่แล้วว่าจะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับแจ็ค ครั้งนี้จะทำสำเร็จแล้วค่ะ
मतलब कहा तो दुई घंटा को रुक गई है कौन।
โอเคอันนี้เดี๋ยวให้ให้เอาวี
เอาวินสู้ๆเขาเอาวินสู้เขา
เอาวินสู้ๆเอาวินสู้ๆ
เอาวินสู้เขาไปสู้เขา
อย่ายอมอย่ายอม
बांद्रा
เออเขามาเบียดหน้าเราเราอย่ายอม เขามาตัดหน้าเรานะ มองหน้าหนึ่งทีเดี๋ยวมองให้ กำลังจะไปเดินหาจาปาตีฮะ
जुहू जुहू
จูฮู
चापाटी
จาปาตี้ จูฮูจาปาตี้ อารมณ์เหมือนบางแสน
เข้านี่เหรอ
ไปไหนลูกเพ่ อ๋อมีสติ
วันนี้เขามาเที่ยวแล้วของกินของเที่ยว
ของกินอ่า เหมือนทะเลบางแสนบาง อ๋อเขาจะมีของขาย
คน
หาด
นะ
หาดเนี้ยเหรอที่เขา ที่เขามาแห่พระพิฆเนศกันหาด
ใช่
เมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะเขาพาเขาพาองค์
นี่คืออะไรเขายืนดูกันแค่นี้อย่างเงี้ย
พาองค์มาลงมาแล้วก็ลงไปนะ
เหรอ
เออที่เขาพามาพวกพวกเนี้ยคนเต็มเป็นแสนเลย
จู
ยูฮู
จูจู
ยูฮูจาวปาร์ตี้
เจ้าปาร์ตี้
ยูฮูไม่เหรอยูฮู
จูฮู้เจ้าปาร์ตี้
ยูฮู
นี่ไงเดี๋ยวถ่ายรูปอ่ะอาราวินกับอาราวินถ่ายรูปกับอาวินก่อน
อ่า
I want to take a photo with you
เออ
my my diver
Thank you.
Thank you.